สวัสดีครับแฟนมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ในประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ห้า เอช ดี เริ่มแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันอาทิตย์นี้ก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัด หนึ่งร้อยสิบ ปอนด์เป็นการพบกันระหว่างนรสิงห์วจักรวุฒิ จะพบกับศิลาเพชรชอชนะชัย ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เป็นทางฝั่งก้องสุรินทร์สอดำเนินจะพบกับก้องมีชัยสอบางระจัน ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับเป็นทางฝั่งเพชรเดือดโกริตะมวยไทย จะพบกับหนึ่งสยามสอเดชพันธ์ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างแสนวริศซุปเปอร์เล็กมวยไทยจะพบกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร ที เค โอ ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านนรสิงห์กันก่อนครับ นรสิงห์วจักรวุฒินะครับนักชกวัยสิบห้าปีนะครับรายนี้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากจังหวัดหนองบัวลำพูผลงานฟอร์มหลังของนรสิงห์ครับรายนี้เป็นมวยฟอร์มสดครับเริ่มจากชนะคะแนนศิลาเพชรชอรัตนชัยนะครับที่ได้ดำเนิน จากนั้นมาชนะคะแนนอาซิสเอราวันที่ช่องเจ็ด แล้วหลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนอาซิสเอราวันครับย้ำชัยอีกครั้งที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นศิลาเพชรชอชนะชัยนะครับนักชกวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรมวยจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีผลงานฟอร์มหลังของศิลาเพชรนะครับมีชนะมีเสมอกับเด็กเมืองชลป ยี่สิบเอ็ดชลบุรีนะครับในศึกแม็กซ์มวยไทย จากนั้นมาชนะน็อกที่สี่ครับเพชรจักริดเจสิทธนายต่อยที่อ้อมน้อยหลังจากนั้นมาชนะคะแนนคนชนเล็กชดบางแสนที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับประเภทซ้ายกับขวามวยซ้ายอยู่ทางฝั่งทางด้านนรสิงห์นะครับเป็นมวยเตะซ้ายจิ้มซ้ายเชิงชกดีซ้ายหนักแรงครับเข่าในก็มีขวางตีสู้วงนอกดูดีแน่แต่วงในก็ต้องแก้เข่าให้ได้นะครับอาวุธรับหมัดศอกต้องออกเยอะๆนะครับถ้าห่วงแต่จะไปปั้มไหนนี่ก็ดูว่าจะเหนื่อยเหมือนกันนรสิงห์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกนเรศวรนะครับส่วนคู่ชกทางด้านศิลาเพชรนะครับและนี่เป็นมวยขวารูปร่างดีครับเตะนำปล้ำตีบูสู้กระไรกาชนหัวใจใช้ได้ความพยายามดูดีครับแต่ว่าไฟนี้ก็ต้องเก็บซ้ายบังซ้ายให้อยู่เพราะว่าคู่ชกนรสิงห์นี่เป็นประเภทซ้ายหนักแรงนะครับศิลาเพชรนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอชนะชัยที่จังหวัดชลบุรีนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ดูว่าศิลาเพชรจะลืมเรื่อมอยู่นิดหนึ่งนะครับคู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกแปดนะครับก็แพ้ชนะกันมาที่ราชดำเนิน ไฟนั้นชกอยู่ วันอาทิตย์รอบค่ำช่วงที่สองนะครับก็เป็นทางฝั่งทางด้านนรสิงห์เนี่ยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งก็วัดกันเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานอกกับในนะครับคู่นี้ครับเมื่อไปเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านนรสิงห์นะครับรายนี้ซ้ายทางเดียวแล้วก็ซ้ายทั้งแถบครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายนี่จะวางแม่นนะครับเตะแล้วพับเตะแล้วคาเตะแล้วแช่รายนี้ประเภทซ้ายจัดจ้านซ้ายหนักแรงครับเองทีคาดทีโดนต่อโดนดอกต่อดอกนี่ลูกหนักลูกแรงดูใช้ได้รวมถึงจังหวะมวยก็ดูดีด้วยคู่บอลของรายการครับชอบที่นรสิงห์วชกวุฒิมองว่าชนะศิลาเพชรชอชนะชัยนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านก้องสุรินทร์กันก่อนครับก้องสุรินทร์สอดำเนินหรือสจเล็กเมืองนนท์นะครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ผลงานฟอร์มหลังของก้องสุรินทร์มีชนะคะแนนยอดศิลป์รถสวยจ่าเจตที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพลิงผ้าเบรกคอมแพคที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นมา ขออภัยครับมาแพ้น็อกที่สามนะครับเพลิงผ้าเบรกคอมแพคที่ราชดำเนินนะครับและก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์ที่ราชดำเนินเมื่อเดือนมกราคมหกเก้าที่ผ่านมาผลงานสามไฟหลังของก้องสุรินทร์ชนะหนึ่งครั้งแพ้ไปสองครั้งส่วนคู่ชกวันนี้เป็นก้องมีชัยสอบางระจันหรือก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ดาบนายดงครั่งสิทธิ์หมอรำบุญเจี๊ยบลามินทาตัวเด่นเดียวกันครับหลายสีเสื้อนะครับนักชกวัยสิบเจ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอกระเสดวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ผลงานฟอร์มหลังของก้องมีชัยนะครับมีแพ้คะแนนให้กับแสงตะวันสอพงษ์อมรที่อ้อมน้อย จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับไทยแลนด์สอรุ่งศักดิ์ที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ดูสะดุดสะดุดนะครับแพ้มารวดคู่ที่สองของรายการเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาอีกคู่นะครับกล้องตัดกล้องเลยครับก้องสุรินทร์นี่ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเข่าในแข็งแกร่งศอกอันตรายนะครับอาวุธมวยดีครับมีนอกมีในแต่ว่าช่วงนี้ผลงานฟอร์มดูจะรุ่มรุ่มดอนนะครับความสดนี่ดูเป็นรองก้องสุรินทร์นี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์ขณะที่คู่ชกก้องมีชัยรุ่นน้องรายนี้เป็นมวยขวาเป็นมวยตุ๊บตับเปิดเกมเดินชนไฟเตอร์ครับรายนี้ดุดันแล้วก็เข่าในแข็งแกร่งเป็นมวยที่สายบู๊สายลุยครับรายนี้ชนะแพ้ไม่รู้แต่ว่าบู๊สู้ห้ายก ความขยันความพยายามดูดีนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้ไม่ดีครับแพ้ตลอดไฟนี้ก้องมีชัยก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปนะครับก้องมีชัยเวลาเจอมวยฝีมือเจอมวยเก๋าๆก็มีชะงักแล้วก็มีคิดเยอะออกลูกลังเลเหมือนกันนะครับก้องมีชัยนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอบบางระจันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ซ้ายกับขวาสดกับเก่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านก้องสุรินทร์นะครับรุ่นพี่รายนี้ดูแล้วครบเครื่องคล่องนอกได้ในดีมิโต้มีเถียงเกมเบียดเบียดเกมคู่ขี้ก้องสุรินทร์แกมีเหลี่ยมตัวเข้ามาช่วยโดนต่อโดนทีต่อทียืดเยื้อกันไปแล้วถ้าก้องสุรินทร์ไม่เหี่ยวไม่แผ่วมองดูว่าด้วยความเก๋าน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับคู่ที่สองของรายการครับชอบที่ก้องสุรินทร์สอดำเนินมองดูว่าชนะก้องมีชัยสอบางระจันนะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่เอกครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านเพชรเดือดกันก่อนครับเพชรเดือดโกริตะมวยไทยหรือเพชรเดือดกระเป๋าริงกี้ออุรุดรสอเทียนชัยตอไพโรธวีเคเขาใหญ่ตัวนึงเดียวกันครับหลายสีเสื้อครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรมวยจากอำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิผลงานฟอร์มหลังของเพชรเดือดนะครับมีแพ้คะแนนให้กับยอดกุมารรถสวยจ่าเจตจากนั้นมาชนะคะแนนหนึ่งสยามสอเดชพันธ์และก็หลังจากนั้นมาชนะคะแนนดอกไม้ไฟท็อปไฟรี่ยิมสามผลงานฟอร์มที่ช่องเจ็ดสี่นะครับชนะสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้ง ส่วนคู่ชกวันนี้เป็นหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของหนึ่งสยามครับมีชนะคะแนนอาเร็กสิงห์มาวินที่ช่องเจ็ดนะครับจากนั้นมาแพ้นอกที่สี่ครับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ราชดำเนินและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับ เพชรเดือดโกริตะมวยไทยที่ช่องเจ็ดเมื่อเดือนสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มหลังสามไฟต์ชนะหนึ่งแพ้สองนะครับช่วงนี้ฟอร์มก็ดูสะดุดนะครับคู่นี้ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มหลังนี่ดูว่าเพชรเดือดฟอร์มจะดูสดกว่านะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับเชิงชกของทั้งคู่นะครับ เพชรเดือดนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยที่ซ้ายหนักแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งแม่นหมัดศอกคมเข่าในดูแข็งแกร่งนะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มก็ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับอยู่ในช่วงที่กำลัง top form และนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่เกียรติเพชรขณะที่คู่ชกทางด้านหนึ่งสยามรายนี้ก็เป็นรุ่นน้องครับเป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเสียบดักแทงเข่าในมีขวางตีสู้ศอกงัดศอกฟันอันตรายนะครับหนึ่งสยามมีช่วงหนึ่งนะครับสดมากๆครับชนะติดต่อกันมาหลายไฟต์แต่ว่าช่วงนี้ผลงานฟอร์มนี่ดูสะดุดนะครับความมั่นใจนี่ดูจะ drop ลงไปคือมาต้นๆนี้ก็พอได้ครับแต่พอโดนเบียดโดนเสียดสีบางครั้งบางทีก็เร่งไม่ค่อยขึ้นนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สอเดชพันธ์คู่นี้ถ้าดูจากผลดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่คี่กันนะครับ ก็เชิงชกสไตล์ก็คล้ายๆกันครับประเภทซ้ายจัดจ้านด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ย้อนกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกแปดครับไปแพ้ชนะกันมาที่ช่องเจ็ดไฟนั้นก็เป็นทางฝั่งทางด้านเพชรเดือดนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปไฟนี้กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่ราชดำเนินนะครับคู่รองของรายการครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายครับเมื่อเป็นที่กันไปแล้วครับผมออกชอบบางฝั่งทางด้านมวยที่เคยชนะมาเมื่อครั้งก่อนนะครับอย่างทางด้านเพชรเดือดนะครับรายนี้เตะซ้ายจิ้มซ้ายเจาะร่างสลับบนนะครับซ้ายหนักซ้ายแรงครับหมัดศอกอันตรายด้วยแล้วเข่าในของเพชรเดือดนี่แกมีเด้งมีกระทุ้งเพชรเดือดนี่เน้นรำใหญ่ๆคำโตๆนะครับมองว่าโดนต่อโดนทีต่อที ร่างกายและก็ฟอร์มชั่วโมงนี้ของเพชรเดือดดูจะเข้าที่เข้าทางกว่านะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกออกชอบที่เพชรเดือดโกริตะมวยไทยมองว่าชนะหนึ่งสยามสอเดชพันธ์นะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับรุ่นเฟเธอร์เวทนะครับมาดูฝั่งทางด้านแสนวริศกันก่อนครับแสนวริศซุปเปอร์เล็กมวยไทยหรือแสนวริศเบนซ์พระรามสองหรือเจ้าแสนเอกหนุ่มบางกะดีตัวเดียวกันครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรมวยจากอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของทางด้านแสนวริศนะครับมีแพ้น็อกที่สามนะครับจอร์จพระเบกคอมแพคนะครับ จากนั้นก็มาชนะน็อกที่ห้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลที่ช่องเจ็ดและก็หลังจากนั้นมาแพ้ น็อกที่สี่นะครับราชเดชเทียนมวยไทยที่ราชดำเนินเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมา ช่วงหลังผลงานฟอร์มของแสนวริศนี่ก็จะหนักไปทางสกอร์ต่ำนะครับจบสั้นตลอดยังไม่ครบยกไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษผลงานฟอร์มหลังของเพชรก้องฟ้านะครับมีชนะน็อกที่หนึ่งไข่มุกขาววันของโอมนะครับจากนั้นมาชนะคะแนนก้องโนวาบางแสนไฟขับที่ช่องเจ็ดและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับจอร์จพระเบกคอมแพคที่ช่องเจ็ดนะครับเมื่อเดือนกันยายนหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มก่อนหน้านี้ก็สดนะครับเพิ่งจะสะดุดในครั้งหลังนะครับคู่เอกนำรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์คู่นี้รุ่นเฟเธอร์เวทเลยนะครับประเภทขวากับซ้ายนะครับคู่นี้มวยขวาทางฝั่งทางด้านแสนวริศนะครับเป็นมวยครบเครื่องเก่าเกมฝีมือเชิงนอกได้ในเหนียวนะครับตอนนี้ก็เป็นลูกชายของแสนชัยจีระเกียงไกรนะครับ แสนแสนเอกหรือแสนวริศรายนี้ก็สายเลือดดีนะครับอาวุธมวยนี้ก็มีทั้งนอกมีทั้งในแต่ว่ารายนี้โดนหนักโดนแรงไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะศอกนี่เป็นเหมือนของแสลงของแสนวริศนะครับคือไฟนี้ก็ต้องรัดกุมแล้วก็ป้องกันตัวให้ดีนะครับมือไม่ตกกัดไม่หล่นเนื่องจากว่าคู่ชกเพชรก้องฟ้านี่เป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีนะครับ ส่วนคู่ชกทางด้านเพชรก้องฟ้ารุ่นน้องครับตอนนี้ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวครับเดินเสียบเดินแทงศอกงัดศอกฟันอันตรายนอกในเพชรก้องฟ้าสู้ทุกลูกนะครับอาวุธลับศอกนี่อันตรายมากๆเป็นมวยสูงยาวที่ใช้ศอกได้ดีนะครับแต่ถ้าศอกไม่ทำงานก็ดูว่าจะเหนื่อยเหมือนกันถ้าว่าเพราะว่าเวลาโดนเบียดโดนเสียดสีเนี่ยปลายๆก็มีโครงเคร่งนะครับ เพชรก้องฟ้ารายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ดูว่าเพชรก้องฟ้าจะดูได้รอยกว่านะครับ คู่นี้ย้อนกลับไปครับเมื่อเดือนมีนาคมปีหกแปดนะครับไปแพ้เช็คกันมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับฝ่ายนั้นเป็นทางฝั่งทางด้านแสนวริศนี่เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปฝ่ายนี้ก็กลับมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งที่เมืองกรุงในรอบปีเลยนะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้แข้งขวากับแข้งซ้ายนะครับก็วัดกันเลยครับเมื่อเป็นเรื่องไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านแสนวริศนะครับเมื่อก่อนตอนสมัยเป็นแสนเอกเนี่ยฝีมือดีแต่พอแต่พอเปลี่ยนมาเป็นแสนวริศนี่โอ้โห อาวุธมวยนี่ครบเครื่องคล่องเลยครับแล้วก็มีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับวงนอกฝีมือได้ส่วนเขาในก็แข็งแกร่งครับจับล็อกลัดเหนียวมองว่าบทเบียดเสียดสีประทะกันไปเองทีค่าทีครับเก็บซ้ายได้บางซ้ายอยู่ยืดเยื้อกันไปแล้วเนี่ยมองว่าแสนฤทธิ์นี่ดูจะเก่าเกมกว่านะครับคู่ เอกนำรายการครับก็ออกชอบที่ทางด้านแสนฤทธิ์ซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับมองว่าชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับเพชรก้องฟ้านี่อาวุธมวยก็ดูดีรูปร่างดีครับแต่ว่าหยุดหายไปนานครับเพิ่งจะกลับมาจะเร่งจะฮึดได้ขนาดไหนก็ก็ต้องมาดูกันนะครับคู่เอกนำรายการก็ชอบที่แสนวาริศซุปเปอร์เล็กมวยไทยนะครับเดี๋ยวมาชวนครับมวยรักมวยชอบในศึกท่อมไทยเกียรติเพชร ที เค โอ กันอีกสักครั้งนะครับเริ่มต้นกันที่คู่หนึ่งของรายการออกชอบที่ทางด้านนรสิงห์วจักรวุฒินะครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านซ้ายหนักแรงครับแล้วช่วงหลังผลงานฟอร์มก็สดมากชนะตลอดมองว่าชนะศิลาเพชรชอชนะชัยส่วนคู่ที่สองนี้ก็ออกชอบที่ก้องสุรินทร์สอดำเนินครับรุ่นพี่เก่าเกม มีลูกมีรัดนะครับแล้วก็ มีผ่อนหนักผ่อนเบานะครับวงนอกฝีมือได้เขาในก็ดูเหนียวแน่นรวมถึงอาวุธรับหมัดศอกก็อันตรายดูว่าชนะก้องมีชัยสอบางระจันส่วนคู่รองของรายการออกชอบที่เพชรเดือดโกริตะมวยไทยครับซ้ายเจอซ้ายเชิงชกซ้ายคล้ายๆกันแต่ว่าเพชรเดือดช่วงนี้ฟอร์มจะดูเข้าที่เข้าทางกว่านะครับรายนี้นอกได้ในเหนียวแน่นเลยนะครับรายนี้ซ้ายจัดจ้านแล้วก็ซ้ายหนักแรงด้วยมองว่าชนะหนึ่งสยามสอดิชพันธ์และคู่เอกนำรายการครับก็ออกชอบหลังฝั่งทางด้านแสนวริศซูเปอร์เล็กมวยไทยนะครับรายนี้ครบเครื่องคล่องครับนอกได้ในดีวงนอกฝีมือได้เก็บกันโกโก้โตแม่นแม่นหรือจะเดินจับในปั้มตีก็ดูว่าทำได้ดีความขยันความพยายามก็ดูว่าใช้ได้ไฟนี้เก็บซ้ายได้บางซ้ายอยู่ยืดเยื้อกันไปแล้วมากยกน่าจะดูดีกว่าคู่ชกครับมองว่าชนะเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกท่อมไทยเกียรติเพชร ที เค โอ แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ